คลิปนี้จะพามารู้จักผักกวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องเต้เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ทางสวนก.เกดผักอินทรีย์เราปลูกอย่างต่อเนื่อง เป็นผักเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่มีความต้องการของตลาดสูงอย่างต่อเนื่อง เราอาจจะเคยเห็นผักกวางตุ้งในร้านอาหารที่เปิดขายในห้างสรรพสินค้า และทำอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น กวางตุ้งผัดน้ำมันหอย กวางตุ้งผัดใส่เห็ด แกงจืดเต้าหู้หมูสับผักกวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้เป็นผักที่นิยมนำไปใช้ประโยชน์ทั้งใบและลำต้น มีระบบรากอยู่ในระดับตื้น ลำต้นตั้งตรง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.4 ถึง 1.8 เซนติเมตร สูงประมาณ 43 ถึง 54 เซนติเมตร ใบเป็นใบเดี่ยวมีสีเขียว ตรงกลางจะเว้าเข้า ส่วนใบจริงจะแตกเป็นกระจุกที่บริเวณโคนต้น ลักษณะเรียบไม่ห่อตัว อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 35-45 วัน วิธีการปลูกของสวนก.เกดผักอินทรีย์ จะใช้วิธีหว่านจากเมล็ด จากนั้นคลุมด้วยฟาง รดน้ำตามให้ชุ่ม เมื่อต้นกล้าอายุได้ 20 วัน หรือมีใบจริง 4-5 ใบ จึงถอนแยกให้มีระยะห่างระหว่างต้น 20-30 เซนติเมตร วิธีการดูแลรักษา การให้น้ำ กวางตุ้งเป็นพืชที่ชอบน้ำมาก จึงจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีควรรดน้ำวันละ 1-2 ครั้ง เช้าและเย็น โดยใช้ลักษณะการฉีดทำเป็นฝอยในการรดน้ำ หรือรดน้ำด้วยระบบสายยาง และต้องไม่ขาดน้ำเพราะจะทำให้หยุดชะงักการเติบโต วิธีการเก็บเกี่ยว กวางตุ้งสามารถเก็บเกี่ยวได้เมื่อต้นมีอายุครบ 35-45 วัน ให้ใช้มีดคมๆตัดที่บริเวณโคนต้นที่พร้อมเก็บเกี่ยว และเนื่องจากกวางตุ้งเป็นพืชผักที่อวบน้ำ จึงสามารถเก็บรักษาได้นาน 2-3 สัปดาห์ กวางตุ้งฮ่องเต้สรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคมะเร็ง โรคกล้ามเนื้อเสื่อมและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ